หนึ่ง เอามาอีก ขนม
สวัสดีครับ วิถีชาวบ้านอิสานเซราะกราวครับผมนะครับ ก็เผาถ่านครับ เปิดคลิปมาก็ มืดตื้อๆเลยครับ บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกด้วย เผาถ่านครับด้วยถัง 200 ลิตรครับ ก็ <coughs> ขออภัยครับ ครับก็ได้เอาฟืนเข้า เตาเพิ่งเสร็จครับขณะนี้ก็เวลาก็จะทุ่มหนึ่งแล้วครับผม นะครับ ก็เริ่ม จุดเตาตั้งแต่ประมาณ 6:30 ครับผม ครับเตานี้ก็ เมื่อเผาเสร็จแล้วก็ได้ถ่านประมาณ1กระสอบนะครับ ก็ เผาทุกวันนะครับ แต่ก็มีเว้นอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่มีเวลาว่าง นะครับ แล้วก็คลิปก็ นะครับ ก็ไม่มีเวลาได้ลงด้วยครับเนี่ยเป็นคลิปที่3ครับผม ลมก็ เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฟ้าก็ นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่า ครั้งนี้นะครับจะได้เต็มกระสอบหรือเปล่าครับผม หรือว่าฝนจะตกลงมา ก่อนก็ไม่รู้นะครับ ยังไงก็รอ ชมผลงานครับผม ครับคืนนี้ก็คงต้องเฝ้าเตาก่อนนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ น่าจะประมาณ 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงเนี่ยครับ เพราะว่าฟืนก็แห้งแล้ว ก็คงจะเผาไม่ยากครับ มืดแล้วครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอรับชมครับ ครับผม ครับตอนนี้ก็ เวลา เดี๋ยว 21:10 น.ครับผม 3 ทุ่ม 10 น.ตอนนี้ก็น่าจะ ไฟติดแล้วนะครับ ที่เห็นอิฐบล็อกตั้งอยู่ข้างบนนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็คือ ที่แรกว่าฝนจะตกนะครับจะเอากระสังกะสีขึ้นมาทับ สังกะสีขึ้นมาทับข้างบนนะครับไม่ให้น้ำเข้าแต่ตอนนี้ฟ้าก็ ฝนก็น่าจะไม่ตกแล้วครับ เนี่ยครับพอดีเตรียมสังกะสีมาไว้ เพราะว่าผมไม่ได้ทำหลังคา นะครับ สำหรับช่องข้างล่างนะครับเมื่อ ผมก็จะปิดอีกนิดนึงนะครับจะเอาดินกลบปิดแต่ไม่ได้ปิดหมดนะครับ จะปิด เอา ให้เหลือช่องเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็น่าจะติดแล้วครับผม นี่ครับ <coughs> ควันก็ ออกตามปล่องที่เจาะไว้ข้างบน น่าจะติดแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเอาดินมาปิดข้างหน้านิดนึง นะครับไม่ให้อากาศมันเข้าเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวรอชม นะครับอีกสัก 2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวค่อยมาชมอีกครับผม สวัสดีครับ ตี 3:20นะครับก็ลุกขึ้นมาดูเตา ก็รู้สึกว่าควัน ตรงนี้ครับจะเริ่มหายแล้วก็จะมีขึ้นอยู่ลางๆ นะครับก็คิดว่า เกือบหมดแล้วครับ ทำได้อีกสักพักหนึ่งนะครับว่าจะมาปิดเตา นะครับรอให้ดับ ให้สนิทแล้วค่อยมาเปิด ตี 3:20ครับ ประมาณนี้ครับผม ควันก็พอมีอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาปิด บอกนี่ก็จับไม่ได้แล้วครับเพราะมันร้อน เอาออกไม่ได้ ถัง200 ลิตร กับฟืน ที่อัดเข้าไป ถ้าเต็มที่ก็จะได้กระสอบหนึ่งครับ แต่ถ้าพลาดไม่หรือ ทิ้งให้มัน ไหม้จน เป็นขี้เถ้าก็ ไม่ถึงกระสอบ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ไม่เช้าแล้วครับปิดจนน่าจะตอนเย็นครับมาเปิดเตา แล้วมาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่า จะได้ เท่าไหร่ ครับผมเดี๋ยวมาชมตอนปิดครับ ตี 3:50เมื่อกี้ควัน มันหมดแล้วนะครับ พอจะตี 4มาดูอีกที ดูครับ ก็จะปิดเตาแล้วครับควันยังไม่หมดเลยแสดงว่า เตาของเรานะครับยัง ไหม้ไม่หมดยัง มีฟืนหลงเหลืออยู่ ที่มันยังไหม้ไม่หมด ดูครับเมื่อกี้ควันเริ่มจางไปหมดแล้วนะครับ นี่ก็มันมีควันขึ้นอีก นะครับใช้ จุดตั้งแต่ 6:30 จนตอนนี้ 4:00 แล้วครับ ว่าจะมาปิดนะครับเมื่อกี้ดู ก็ต้อง รอกันต่อไปครับผม อาจจะเช้าพอดีแล้วครับทีนี้ ครับผมก็จะปิดแล้วครับ ครับข้างบนก็ใช้ผ้า ห่อดินทรายครับแล้วก็ ชุบน้ำนะครับปิด แล้วข้างล่างก็ ปิดเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมารอชมผลงาน ตอนเย็นดีกว่าครับเพราะว่า วันนี้ก็ต้องทำงานครับมีเวลาว่างอีกทีก็ช่วงเย็นครับผมเดี๋ยวรอตอนเย็นครับ ครับผมก็ ถึงเวลาเปิดเตาแล้วครับ เดี๋ยวมารอดู กันนะครับว่า มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไง โอ้โหอย่างสวย อย่างสวยครับพี่น้อง กระสอบกว่าครับถ้าอย่างนี้ เดี๋ยวรอชมตอนเก็บอีกที ครับผม ครับก็ ตอนนี้ก็5 โมงกว่าครับเลิกงานมาแล้ว ครับก็มาดู เตาถ่านเราครับที่ จุดเมื่อวานเมื่อคืนนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาเปิดแล้วครับ เป็นถ่านสวยมากเลยครับ ครับก็ต้องรีบครับเพราะว่าบรรยากาศฝนก็จะ ตกอีกแล้วครับเมื่อวานก็ เป็นอย่างนี้ครับ ครับผมก็คงจะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ โอกาสหน้า ไปพบกันใหม่ครับผมไม่รู้จะมีเวลาทำคลิปอีกเมื่อไหร่ ก็จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม วิถีชาวบ้านอิสานเซราะกราวครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ
ว่าสวยมากเลยรอบเนี้ย เวียแบบไม่มีขี้เถ้าอ่ะมันเป็นแท่ง แข็งอยู่
สวยครับสวย ท่อนใหญ่ก็สวยอยู่ กระสอบกว่าครับถ้าเป็นอย่างนี้ ฝนก็จะตกแล้ว